สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันอังคารที่ 10 กันยายนนะครับกย <laughs> 10 กันยานะ2567 แล้วนะครับ ก็ เมื่อวันก่อนนี้ก็มีโอกาสได้ดูนะ นอกจากฟุตบอลที่เรา ยังไม่ได้แข่งนะครับอาร์เซนอลแล้วก็ได้ติดตามทีมชาติเมื่อวันก่อนคือวันก่อนวันจันทร์โอ้ก็ได้ติดตามอเมริกันฟุตบอล NFL นะครับถ้าเผื่อใครรุ่นเดียวกันแล้วก็ ทันกัน ก็น่าจะรู้จักกีฬาชนิดนี้ดีนะครับ ทีมชอบนี่พิตสเบิร์กสตีลเลอร์นะครับ แล้วก็หลังจากที่พี่จอร์จโคริเก้พี่แซนโคริเก้เข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลก็เพิ่มทีมเชียร์ขึ้นไป ก็คือ Los Angeles Rams นะครับเจ้าแกะใช่ไหม <laughs> เจ้าแกะนะครับ ก็มีทีมหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเชียร์อีกทีมหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ เชียร์แรมหน่อยแต่ว่าไม่ไหว แรมทำท่าดีนะ แล้วก็ไปเจอกับดีทรอยต์ไลออนนะครับไปสิงโตก็ไปแพ้ในช่วงต่อเวลาส่วนทีมโปรดตัวเอง เมื่อวานนี้จะโดยเฉพาะเบอร์ 90 เนี่ย สุดยอดจริงพี่วัดนะบุกไปชนะตัวของเลเว่นได้นะครับโอ้ชนะได้สวยงาม ก็เดี๋ยวใครเป็นขาเก่า ใครเป็นรุ่นเดียวกัน ก็เข้ามาพูดคุยทักทายในเรื่องของกีฬายอดฮิตปัจจุบันนี้ก็ยังฮิตอยู่แต่เมื่อก่อนนี้ฮิตมากเพราะว่ามีการถ่ายทอดจากช่อง 3 แล้วก็อาจารย์สุภพรมาพึ่งพงศ์นะครับ ท่านเป็นผู้บรรยายนะตอนนั้นเลยเป็นผู้นำกีฬาชนิดนี้เข้ามานะโอ้เราก็เลยชื่นชอบแล้วก็ทีมรักกับ คนเหล็กนะฮะพิตสเบิร์กสตีลเลอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากัน เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ขายของก่อน ต้องรีบจัดเพราะเดี๋ยวต้องมีธุระลงไป ใหม่เลยวันนี้แกะปลอดใหม่เพิ่งออกเมื่อกี้เลย นะครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นครับปรับสภาพความสมดุลของร่างกายดูแลอวัยวะภายในแล้วก็ช่วยยืดอายุการทำงานของอวัยวะภายในให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกนะครับบูมดีแนกครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ20 เม็ด650 บาทส่งทั่วไทยวันนี้ก็วันจันทร์กันเดี๋ยวจะเริ่มเข้าระบบกันละ นะก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วก็กราบขอบคุณพี่น้องที่เข้าไปช่วยกันสนับสนุนสินค้าตามลิงก์ต่างๆในแอปสีส้มนะครับที่ผมเป็น partner กันร่วมกันอยู่ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับเมื่อคืนนี้วิลเลียมซาลิบาก็ลง นะครับฝรั่งเศสนะก็หลังจากที่แพ้อิตาลีไป <laughs> เสียศูนย์เลยเมื่อคืนนี้ก็ชนะเบลเยียมเป็นการแก้มือในนัดที่2ของเนชั่นลีกครับวิลเลียมซาลิบาก็ลงเต็มแมตช์เลยชนะ 2-0 นะส่วนพี่หมึกโทมัสปาเตไปเสมอไนเจอร์ได้นะครับกาหน้าพี่หมึกก็ลงเต็มเวลาเลย <laughs> โอ้โห สองแมตช์นี่พี่หมึกลงเต็มเต็ม 180 นาทีนะครับเอาก็ลองดูเดี๋ยวกลับมาร่างกายจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็คงจะบินกลับมา กัปตันมาร์ตินเดนการ์ดครับหลังจากที่ นำทีมบุกไปเสมอคาซัคสถานแบบแหมเสียหน่อยเสียทรงนิดนึงเมื่อวานเปิดบ้านชนะออสเตรียนะครับทีมแกร่งไป2-1พี่โอเดนการ์ดก็เล่นอยู่ประมาณสัก60 กว่านาทีแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะคืนนี้ก็จะมีอังกฤษ นะจะมีอังกฤษที่จะต้องเตะนะครับ อังกฤษกับฟินแลนด์นะพี่ข้าวดิแกนไลซ์แล้วก็บูโยซาก้ารวมถึง พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับบราซิลก็จะเตะกับปารากวัยแล้วก็ เนเธอร์แลนด์นะครับจะเปิดบ้านเจอเยอรมันนะครับยูเลียนทิมเบอร์ประทะ ในลายของคลายฮาเวสนะครับ <laughs> ก็ เบาได้เบาเบาได้เบากรุณาถ้าเจอกันเพราะโอ้โห หลังกันหน้าเนี่ยมันเจอกันแน่ๆนะครับโดดหลบได้โดดหลบนะตะโกนส่งเสียงกันหน่อย <laughs> ปล่อย <laughs> ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตามดูกันว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงเมื่อคืน ก็เรื่องของเรื่องก็คือกัปตันเอนการ์ดมีอาการบาดเจ็บนี่แหละที่ผม รู้สึกเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับเลย มีอาการบาดเจ็บก็ต้องถูกหามออกนะถูกไอ้ ปะทะแล้วก็เอามือกุมหน้า แล้วก็ตอนที่เดินออกจากสนามก็ถูกหิ้วปีกนะครับก็เลย มันไม่รู้จะทำยังไงช่วงนั้นน่ะในนาทีที่65เนี่ยเสมอกันอยู่1-1นะครับก็ ต้องตามลุ้นกันแล้วกันว่ากัปตันเอิร์นการ์ดขออย่าให้เป็นอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ขาดเธอไปฉันก็คงจะรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จังหวะนั้นก็เข้าไป ประคับประคองช่วยไปดูแลนะก็เป็นเพื่อนซีกันนะครับแล้วก็ แต่เราเห็นเราก็ใจไม่ดีอ่ะสุดท้ายก็สตาฟโค้ชก็เลยให้โอกาสให้ออกไปแล้วก็เดินขยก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 ออกมานะครับก็ แม่เว้ยไม่รู้จะว่ามัน ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันมีอาการตรงข้อเท้า รู้สึกใจไม่ดี <laughs> แต่ว่าก็ พยายามลุ้นแล้วกันว่ากลับมาก็น่าจะรักษาอะไรทันคงไม่เป็นอะไรมากนะกัปตันเรากระดูกเหล็กอยู่แล้วนะครับมาร์ตินเอเดการ์ดส่งใจไปให้กัปตันของเราด้วยนักเตะของผมนะใช้คำว่าของผมนักเตะ Arsenal ของเราทุกคนเนี่ย ผมไม่อยากให้มีอาการบาดเจ็บเลย ทุกคนนะไม่ว่าตัวจริงแม้กระทั่งตัวสำรองแต่ในช่องเราเมื่อวานนี้ขออนุญาตเอามาพูดหน่อย มันมีคนอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปดูกันได้ซึ่งครั้งก่อนก็เคยบูลลี่เรื่องสีผิวของลาฮิมเซอร์ลิงแล้ว ผมบอกแล้วไงช่องเนี้ยอย่าไปอะไรเขานักเตะครับแม่งเป็นคนเหมือนกันอย่าเอาสันดานดิบๆถอยๆอะไรยำของตัวเองออกมา มันเป็น ลักษณะบ้วนออกมาแล้วมันกลายเป็นว่า ไอ้คนบ้วนคนที่เม้นออกมาแม่งดูแย่มากเลยอ่ะสันดานกูคุณแบบต้องใช้คำว่าสันดานเหี้ยเลยเอางี้ดีกว่า นะเขาก่อนนี่ลาฮิมเซอร์ลิงก็ไปดูถูกบูลลี่เขาเมื่อวานนี้ที่ผมพูดถึงอาการบาดเจ็บของริคาโดคาลาฟิโอลี่แล้วก็กำลังกลับมา Arsenal ตอนนี้ถึงแล้ว นะพี่แกก็เข้ามาเม้นอีกโอ้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นแค่ตัวสำรองลงมาก็แค่เล่น 10-20 นาทีเท่านั้นเองเจ็บก็ช่างมันไม่เป็นไรดูความคิดควายๆของแม่งออกมาเว้ย ไปหาอ่านแล้วค่อยไปหาไปเยี่ยมเยี่ยมกันหน่อยผมไม่เอาออกด้วย นะจนกว่าแม่งจะออกไปเอง คือความคิดแม่งควายมากอ่ะคือหมายความว่าไงหมายความว่าอ๋อมึงไม่เป็นตัวจริงมึงเป็นตัวสำรอง มึงก็สามารถเจ็บได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย มึงตะกะอย่างนี้มึงแบบมึง ดูฟุตบอลหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามึงชอบซาดิสอย่างนี้มึงไปเชียร์มวยไปเชียร์คแมร์เอ้ยมวยกุลคแมร์มึงไปเชียร์อย่างนั้น เฮ้ยช่องนี้ต้องไม่มีอย่างนี้นะเว้ยบอกก่อนห้ามความคิดไม่ได้ ห้ามความคิดห้ามความรู้สึกความแตกต่างไม่ได้แต่ถ้าความคิดที่เหี้ยแย่ๆอย่างเงี้ย รับไม่ได้ นะ นักเตะ Arsenal ทุกคนมีความสำคัญหมดไม่ว่าจะมาเตะถึงทีมอื่นนะถ้ามีอาการบาดเจ็บผมเองผมว่าเฮ้ยเอาใจช่วยมัน ให้มันหายไวๆและยิ่งเป็นนักเตะของตัวเองด้วย ความรู้สึกอย่างนี้มันไม่ควรจะเป็นความรู้สึกจากความเป็นสุภาพบุรุษในตัวของมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ ที่เห็นคนบาดเจ็บแล้วโอ้เป็นแค่ตัวสำรองลงมาแค่10คาลาฟรีเป็นตัวสำรองไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้โหเหี้ยความคิดนี้มึงออกมาจากสมองมึงได้ไงวะ ไม่อยากจะอ่านชื่อประจานนะ ให้ไปดูกันเอาเองแล้วกันพี่น้องเข้าไปเยี่ยมชมไปหน่อยเอาจริงๆเชิญทัวร์ไปลงเลย คนอย่างนี้มันต้องแบบต้องได้รับผลเนี่ยมีเพื่อนพี่น้องเข้าไป 3-4 คนเมื่อวานเนี่ย คือมันไม่ใช่อ่ะ นะคือต้องปรับความคิดปรับ mindset ใหม่นะครับว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะและทำไมมันต้องเกิด แล้วก็ไม่ต้องมาบอกเลยว่าไม่อย่างงู้นอย่างนี้อันนี้เกิดได้เพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้แม่งเฮ้ยความคิดแม่งแบบ ความคิด จะบอกว่าความคิดควายอีกทีแล้วกัน ขึ้นนะครับ มาพูดถึงเมื่อวานนี้พอ พูดถึงการต่อสัญญาม้วนก่อนนะ การต่อสัญญาของ ทั้ง 4-5 คนนะครับทั้งในรายของพี่หมึกโทมัสบาเต้พี่จอจินโยนะทีเนี้ยมันเมื่อวานนี้ก็มีข่าวแบบสำคัญมาเลยว่าจูเวนตุสครับเจ้าม้าลาย จากการโชว์เซเรียอาเตรียมแล้วที่จะยื่นสัญญาให้กับ พี่หมึกโทมัสปาเต้นะครับ มกราคมเนี้ย ถ้ายังไม่มีการต่อสัญญาพี่หมึกสามารถเซ็นกับทีมใดก็ได้นะครับแล้วดูแล้วนะดูแล้ว รู้สึกเขาจะเฉยๆกันหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่ต่ออะไรประมาณนี้นะครับก็เลยมีข่าวว่าทางจูเวนตุสเตรียมข้อเสนอ3ปีให้กับพี่หมึกโทมัสปาเต้นะครับเพราะว่า เขาเห็นละเล็งเห็นว่าดูแล้วเหมือนกับ Arsenal อาจจะไม่ต่อสัญญาพี่หมึกโทมัสปาเต้ในขณะที่มีทั้งบาร์ซ่าและมีแอตเลติโกมาดริดทีมเก่าก็ยังให้ความสนใจพี่หมึกโทมัสปาเต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ยังคงเห็น คุณภาพอะไรที่น่าจะเล่นในลีกที่มันแบบไม่ได้การปะทะอะไรหนักหน่วงเท่าไหร่ได้นะครับนะแต่คงต้องดูของเราเองว่าพี่มิเกลเดต้าจะเอายังไงเพราะว่า32แล้ว นะของ Arsenal เองเนี่ยอายุเยอะขนาดนี้จะมาปีต่อปีแต่ว่าของพี่หมึกยังคงมี อาการเงียบๆอยู่เงียบๆอยู่นะยังไม่ได้ มีอาการอะไรมากมายเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูแล้วกันนะครับว่าลงท้ายลงเอยแล้วจะเป็นยังไงปีนี้จะกลับมาช่วยเราได้ดีขนาดไหนผมว่าทางพี่เอดูกัสบานกับพี่มิเกลต้าคงดูแหละ ดูอาการดู ลักษณะว่ารูปทรงรูปร่างและรวมถึง ความแข็งแรงด้วยว่าปีนี้จะขนาดไหนจะช่วยเราได้มาขนาดไหนถ้าช่วยได้เรายาวๆนะยืนระยะยาวๆในขณะที่มิเกลเมริโน่ยังไม่มีอาการยังไม่ลงไม่สามารถลงไปช่วยทีมได้เนี่ย ก็อาจจะมีการพูดคุยแต่ถ้าเผื่อเล่นแล้วอาจจะมีการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นก็ เมื่ออาจจะต้องถึงเวลาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์นะแต่ว่า ก็ โอเคก็ได้เห็นแล้วในไลฟ์ของทาเครุโทมิสุเข้ามาซ้อมใน session แล้วนะครับ มีอาการหายจากบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้ามาซ้อมเป็นการซ้อมใน private training เรียกความฟิตส่วนตัวก่อนยังไม่ได้ลงทีมกับ ชุดใหญ่ยังไม่ได้ลงนะครับเพียงแต่ว่ามาฟิตเนสร่างกายเพื่อเรียกความพร้อมเรียกความฟิตให้กลับมานะครับก่อนที่จะลงทีมเพราะนั้นก็มีข่าวดีนะครับก็ น่าจะโอเคนะนักเตะของเราหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้ไปติดทีมชาติอย่างคาเบเจซุสก็มีโอกาสพักร้อนไปทำผมทำเผ้ามาแล้วผมทรงผมก็คือลายฮิมสเตอร์ลิงเลย <laughs> ลงสนามสองคนนี้มัน คงจะให้ใครกันว่านะ ไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพอะไรมาก็ทำให้แบบได้เป็นการพักผ่อนไปด้วยเป็นการพักผ่อนในตัวนะครับเดี๋ยวนักเตะของเรากำลังทยอยกลับมาก็ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแหมแต่ผมเมื่อคืนนี้รู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกแบบ กังวล เพราะว่าแมตช์ใหญ่รออยู่นะเราไม่มีพี่ข้าวดิแคนไลซ์แล้วนะครับและตอนนี้ต้องมาลุ้นกัน ว่ากัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดเนี่ย จะเป็นยังไงโอ้โหเนี่ยมันเป็น สมมุติถ้าไม่มีมันก็เป็นรอยแผลใหญ่เลยนะในขณะที่ตัวเมริโน่ก็ยังไม่มีเมริโน่ไม่มีพี่ข้าวดิแคนไลซ์ถูกแบนกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดสมมุติถ้าไม่ได้ลง กลางเราจะยืนยังไง พี่จอกับพี่หมึกโทมัสปาเต้เล่นแน่ๆอีกคน <laughs> อีธาน มันต้องอีธานหรือเปล่าหรือจะเป็นคาแวตถอยลงมา แล้วก็ส่งคาเบียนเจซุสไปยืนหน้าเรายังมีลายฮิมเตอร์ลิงเอานะทุกปัญหามันยังมีทางออกเดี๋ยวขอเวลาวิเคราะห์1วันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันเดี๋ยวขอตามอาการของพี่กัปตันเอเดนการ์ดก่อนแล้วในกรณีที่เราไม่มีกัปตันเอเดนการ์ด เราจะวางแผนยังไงเดี๋ยวมาช่วยกันวิเคราะห์กันพรุ่งนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับฝาก นอกเหนือจากเรื่องของข่าวความเคลื่อนไหวแล้วผมอยากให้พวกเราปรับทัศนคติ มันเป็นการช่วยยกระดับ สมองของท่านด้วยเป็นการยกระดับจิตใจของท่านด้วยในการที่เราจะเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งนักเตะคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะทีมที่เรารัก ถ้าท่านเชียร์ทีมเดียวกับผมและรักทีมเดียวกับผม ท่านจะต้องยกระดับจิตใจให้มันสูงกว่านี้สำหรับบางคน นะครับผมไม่ได้ว่าทุกคนพี่น้องพวกเราหลายคนน่ารักครับเม้นมามีคุณภาพมีพี่น้องหลายคนเลยฮะที่เม้นมาผมเข้าไปตอบแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างมันช่วยเราด้วยแล้วก็เป็นการบ่งบอกตัวตนและสภาพจิตใจของพี่น้อง FC ท่านนั้นด้วยว่าเฮ้ยท่านสุดยอดนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคน ที่ยังต่ำตมอยู่พูดง่ายๆเลยคุณจะต้องยกระดับ ช่องนี้เอาตรงๆครับถ้าคุณไม่ชอบคุณเลื่อนผ่านคุณออกไปเลย นะถ้าคุณไม่ชอบคือเม้นให้กำลังใจนักเตะไม่ได้ส่งกำลังใจให้นักเตะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กับทีมไม่ได้ ถ้ามันยากมากนะ อย่าดูครับ นะอย่าดูออกไปจากห้องนะผมไม่อยากจะดีดนะมันเสนียด นิ้วอ่ะไม่อยากจะดีดออกอยากให้มันออกไปเองเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่านะผมไม่สนใจด้วยจริงๆนะครับแต่ถ้าเผื่อมางี่เง่างี่เง่าแล้วเม้นอย่างเงี้ยก็จะเชิญชวนพี่น้องไปทัวร์ลงเลยฮะ แจกบัตรทัวร์นะคุณต้องยกระดับจิตใจตัวเองครับ มันส่อถึงสันดานไงว่าคุณมีความรู้สึกอย่างเงี้ยซึ่ง การที่เราเป็นคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเราเชียร์ทีมเรามีความเป็นสุภาพบุรุษมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้โอเคไหมเข้าใจตรงกันนะครับอ่ะ 650 บาทส่งทั่วไทยนะครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ20 เม็ดช่วยสนับสนุนช่องเราด้วยช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นปรับสภาพความสมดุลนะดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับถ้าใครท่านใดสะดวกก็มี Super Thanks มีเข้าไปกดสินค้าไปดูมีการเข้าไป สถิติเข้ามานะครับ แอปเขาแจ้งเตือนมาพวกเราเข้าไปดูกัน 2,000 กว่าครั้งโอ้โหกราบขอบพระคุณมากๆสินค้ามันก็จะมีหลากหลายก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องไปด้วยนะ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศใครดีมาผมดีกลับเพราะผมคิดว่าส่งสิ่งที่ผม นำเสนอไปเป็นสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกดีๆกับทีมแต่ถ้าเกิดใครเลวมาใครร้ายมา <laughs> ผมกลับ 2-3 เท่านะ ผมน่ากลัวนะบอกก่อนนะครับท่านสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม ครับ